วันนี้ผมมารีวิวมาให้ดูแผ่นทั้งหมดนะครับ ที่อยู่ในห้องเอ้ยย่านะเนี่ยย่า มาให้ดูแผ่นพวก
ให้ดูนะ
วี ซีดี วี ซี ดี หนัง วี ซี ดี การ์ตูนแล้วก็ ดี วี ดี ภาพยนตร์นะ อันนี้เราเริ่มกันที่ box set ชิวาวาสามภาคนะครับ ผมไปแบบเร็วๆนะ อันนี้ให้ดูก่อน เป็นงี้นะ ภาคหนึ่ง ภาคสอง ภาคสาม ก็เป็นหนัง ผมว่าภาคสองสนุกสนุกที่สุดแล้วนะครับ คุณหมาไฮโซโกบ้านนอก เพื่อนๆมีภาคไหนกันบ้างครับ ก็ลองคอมเมนต์มานะ นี่นี่ นี่เราจะไปกันที่การ์ตูนก่อนนะครับ โดราเอมอนท่องอวกาศของนายโนบิตะ อันนี้น่าจะเป็นปกที่เขาทำขึ้นมาใหม่นะ ไม่แน่ใจเหมือนกันเนี่ย ข้างในก็จะเป็นแบบสีฟ้าสวยงามครับ
อันอันนี้มันเสร็จเรียงการ์ตูน
ก็ผมชอบนะโดเรมอนอะ ต่อไปเป็นเดอะกินอันนี้ยังไม่ดูครับ เป็น ผลงานบีเดสกา ให้เสียงภาษาไทยนะ เนี่ย นี่เก้าสิบเก้า ไม่มีลวดลายด้านไหนนะครับ เสียงไทย ห้าจุดหนึ่ง แล้วก็เล่นแผ่นอัตโนมัติ แปดสิบห้า นาที ฮาร์ดแคสนะครับ คู่มหากาฬ ท้านรก คริสเตียนสเตเลอร์ วันคิลเมอร์ อันนี้เป็นซาโซริ ดับแคสบัญชีเดือด ยังยังไม่ได้ดูเลยนะ เนี่ย พวก วี ซี ดี ต่างๆ เนี่ย โอเค เราไปแบบเร็วๆนะ
ไป
ว่าอันนี้เนี่ยอันนี้นำเสนอครับ
โดเรมอน
เป็น คนข้างล่าทะลุขีดนรก หนึ่ง แล้วก็ภาคสองยังไม่แกะซี ยังไม่ได้แกะซิล แล้วก็สาม
อ่ะทีนั้น
สี่เป็นคอลเลกชันเดอะมารีนะครับ
ต่อไป
เนี่ย เห็นไหม
ที
ภาคสี่
ทีการ์ตูน
ภาคสี่สนุกสุดแล้วนะครับ เป็น
ไอ้วัว
ห้าสิบหกต่อเก้า สัดส่วนหนึ่งต่อเจ็ดสิบแปดต่อหนึ่ง ส่วนภาคอื่นก็ เฉยๆนะ ก็ไม่ได้มี อันนี้ผมเคยดูแล้ว ก็มาถ่ายทำที่ประเทศไทยนะสำหรับภาคที่สองโอเคผ่านไปนะ ผมให้ดูของอันนี้สวย อันนี้สวยนะครับ เห็นไหม เป็นเดอะมิดกับซัมเมอร์เลย์เป็นหนังแนวไล่ไล่ล่าอะไรประมาณเนี้ย The Transporter ขนระห่ำไปบี้นรก เจสันสเตแทมนะครับ เสียงไทย ห้าจุดหนึ่ง เห็นไหมเนี่ย พวกเนี้ย ข้างหลังเนี่ย
อันนี้
ก็อันนี้ยังไม่ได้ดูนะ เป็นการ์ตูน สิบสี่ in หนึ่ง Tom and Jerry นะครับ อันนี้มันไม่มีการพูดภาษาไทยนะครับ นี่คือพวกการ์ตูนพวกอะไรเงี้ย ก็ดูสลับกันไปนะ นี่เป็นพวก พวกคอลเลกชันต่างๆ อันนี้เพื่อนต่างดาวดูไปแค่นิดเดียวนะครับ เป็นหนังนานมากแล้วอะเนี่ย อันนี้แนะนำเป็น น่าจะเป็นปิรันย่าภาคภาคแรกๆเลยนะ ของปิรันย่า เนี่ย ปิรันย่าแบบภาคแรกๆของ เป็นหนึ่งเก้าเก้าห้านะ มีแผ่นเดียว ก็อันนี้ จอห์นซีน่าฝ่าวิกฤตสิบสองรอบ อันนี้สนุกมากเป็นเสียงไทยอย่างเดียว แล้วก็ ประมาณว่าอันเนี้ย ผมชอบฉากที่ จอห์นซีน่าไปหยุดรถไฟอ่ะ อ่า ประมาณนั้นนะ หยุดรถไฟแบบไม่ให้ไป ตกรางหรืออะไรสักอย่างอ่ะ แล้วก็ นี่ด้านในนะ Bedtime ต่อ Story มหัศจรรย์นิทานก่อนนอน
นี่ น่ะ
ก็ บี เอฟ จี นะครับ อันนี้หนังแนวครอบครัวนะ เอ่อ ประมาณว่ายักษ์อะลักพาตัวนางเอกไปนะ กำลังหลับอยู่อะแล้วก็ลักพาตัวไปในเมืองยักษ์อะ When in Rome นี่ เห็นไหม
ดูนี่ไง อยากไป
ซานต้าคออันนี้ทำแผ่นหายอีปกหายไปแล้ว เป็นหนังภาคสองอะซานต้าพอ ตูบน้อยซานต้าคลอสป่วนคริสต์มาสนะครับ ตูบน้อยซานต้า